สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยเช่นเดิมค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ Whisper of Love พลังงานแห่งความรักความสัมพันธ์ ให้ทุกคนหลับตาลงทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นะคะ ใครที่โสดยกมือขึ้น ใครที่รู้สึกว่าหัวใจกำลังรอคอยใครยกมือขึ้นค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น มีเหตุผล มีเรื่องราว มี timing ของชีวิต ได้มาพบเจอคลิปนี้ เราได้มาเจอกัน มันเป็นเรื่องราวแห่งแรงดึงดูดระหว่างเราเช่นกันค่ะ เป็นกัลยาณมิตรนะคะ เพื่อมาเป็นสื่อกลาง guideline ให้กับทุกๆคน ความรักวันนี้บอกเลยว่าความรู้สึกของผู้อ่านไพ่อิ่มเอิบมากๆ เพราะทุกคนกำลังที่จะได้เจอความรักที่เป็นรักแท้จริงๆค่ะ ความรักที่มีความผูกพันกันเหลือเกิน ความรักที่สวยงาม และก็เป็นความรักที่ดีนะคะ และทุกคนก็จะได้พบเจอความรักเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ พลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคนกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอในเร็วๆนี้ บอกเลยว่านี่ก็เป็นเดือนแห่งความโรแมนติกของหน้าเทศกาลนะคะ แล้วก็เรื่องคริสต์มาส วันคริสต์มาส แล้วก็วันปีใหม่ด้วยนะคะ ขอพรให้กับทุกๆคนนะคะ ได้พบเจอคนคนนั้นในหัวใจของคุณ ถ้าพบเจอเขาแล้วนะคะ และกำลังอยู่บนความรักความสัมพันธ์ อยู่บนความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน นะคะ ใจเย็นๆ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจเขาอย่างธรรมชาติที่สุด เพราะ ตัวคุณเท่านั้นที่จะบอกว่าเขาคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่มันจะไม่ยากและมันจะไม่ง่าย ใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณเรียนรู้ความสัมพันธ์ เพราะเขาก็ใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณในการเรียนรู้เราเช่นกัน และทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ และต้องใช้เวลาด้วย ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไป โลกออนไลน์เข้าถึงง่ายขึ้น อะไรมันก็ง่ายไปหมดเลย ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะทุกคน และอะไรที่ได้ และอะไรที่มีคุณค่าบนโลกใบนี้ ย่อมได้มายาก ย้ำเตือนนะคะ ไว้กับสุภาษิตที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าคุณจะพบเจอคุณค่าของความรักที่คู่ควรมากๆเลยนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของ Whisper of Love สิ่งที่จะบอกทุกๆคนค่ะ กับสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ กับเขาคนนั้นในเร็วๆนี้นะคะ Do something for someone นะคะ หมายเลข 41 ค่ะ คุณกำลังได้รับ สิ่งที่พิเศษบางอย่างนะคะ มันหมายถึงว่าเวลาที่คุณเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ มันต้องแสดงออกในคำพูด การกระทำ ระยะทาง แล้วก็ระยะเวลา และเขาก็จะต้องแสดงเช่นนั้นเหมือนกัน พอฝ่ายชายแสดงแล้วคุณจะต้องแสดงอะไรออกไป ความรักความสัมพันธ์คือการกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะ พูด กล้าที่จะแชร์นะคะ ในทุกๆเรื่องของความรู้สึก ไม่มีปิดกั้น ไม่มีปิดบัง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะพบเจอกับคนที่เขากล้าที่จะเปิดเผยกับคุณทุกเรื่องนะคะ กล้าที่จะเป็นความรักความอบอุ่นอ่อนโยน ปลอบประโลม ปกป้องหัวใจของคุณ ปกป้องร่างกาย ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนั่นเองค่ะ เขาจะทำเพื่อคุณนะคะ เขาจะแสดงทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ โอ้ ออกมา2ใบเลยนะคะ Focus on Love นะคะ หมายเลข 24 หมายเลข 21 Choose Love ค่ะ ว้าว แล้วก็หมายเลข 30 ค่ะ นี่คือ True Love นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านหลังไพ่เป็นอะไรนะคะ ด้านหลังไพ่เป็นหมายเลข 46 ค่ะ Spend time นะคะ ไม่ใช่สีเป็น ถึงเวลาแล้วค่ะ Time Together ที่คุณและเขาจะได้ฟังเสียงของกันและกันนะคะ อ่ะ ทีละใบก่อนนะคะ บอกเลยว่าโรแมนติกมากๆเลย แล้วก็สวยงามมากๆ Focus on Love นะคะ Look for the good in everyone นะคะ หมายถึงว่า คือความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นอะไรที่ ถ้าคนที่มีพลังงานที่ เป้าหมายและรสนิยมเป็นไปทางเดียวกัน ความคิดไลฟ์สไตล์นะคะ คุณก็จะรู้สึกว่ามีความอบอ้อมอารี คือความรักอะความรักที่ดีคือการอบอ้อมอารีนะคะ โฟกัสถึงความรักของคุณ เชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ของคุณ มองหาคนที่ดีนะคะ connection กับคนดีๆ ว่าถ้ารู้สึกว่าเราเป็นคนดี เราจะได้เจอคนดีแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะเจอคนคนนั้น เราจะต้อง เจอคนไม่ดีก่อน เลือกความรักของคุณ เราเป็นผู้เลือกนะคะ คุณ you always have choice make yours with love นะคะ เราเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ มีใครเข้ามาเดทเราก็ออกไปเดท ถ้าไม่ใช่เราตัดจบ แต่ถ้าเจอคนที่ใช่ หัวใจคุณจะต้อง เรียกร้อง หัวใจคุณจะรู้สึกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ หัวใจคุณจะตอบคุณเองเลย โดยไม่มี คำใดเลยทีเดียว และเมื่อผ่านพ้นคนที่ใช่แล้วมันไปต่อกันไม่ได้ มันก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องได้โคจรมาพบเจอกัน ไปต่อกันไม่ได้เกิดขึ้นเรื่องอะไร เกิดการอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณจะต้องเป็นผู้เลือกในความสัมพันธ์ เขาก็เป็นผู้เลือกเช่นกัน ต่างคนต่างเป็นผู้เลือก ต่างคนต่างเป็น ความรักรักแท้ซึ่งกันและกันนะคะ This love is once in a lifetime ความรักรักแท้มีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คุณจะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์กับเขาแบบไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะได้อยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ คุณจะได้อยู่ด้วยกัน คุณจะได้ฟังเสียง คุณจะได้คุยกัน คุณจะได้รู้จักกัน คุณจะได้เรียนรู้กัน ไปตราบจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียวค่ะ นี่คือ True Love รักแท้ที่มีความแตกต่าง แต่มีความลงตัว เขาจะมาพร้อมกับเสียงเพลง เสียงดนตรี ความโรแมนติกระหว่างคุณและเขา คุณจะเป็นเหมือน สีสันนะคะ สีสันแห่ง เหมือนดอกไม้นะคะ เหมือนดอกไม้ที่สวยงาม เหมือนยูนิคอร์นที่มีสีสันมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นแรงดึงดูดพลังบางสิ่งบางอย่างให้กับเขา เขาจะเป็นผู้บรรเลงเพลงนะคะ เพลงรักความโรแมนติกนะคะ เป็นผู้ที่ปลุก คุณขึ้นมาให้ ตื่นจากภวังค์บางอย่าง ตื่นจากอะไรที่กลัว ตื่นขึ้นเพื่อที่จะรับความรักที่เป็นรักแท้ที่กำลังเข้ามาหาคุณ บอกเลยว่านี่คือสิ่งที่โรแมนติกมากๆที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ รักแท้มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น แล้วก็มีคนเดียวด้วยนะคะ ตราบ จนชั่วนิจนิรันดร์ของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ารอคอยใครสักคนหนึ่ง นะคะ แล้วคุณได้มาพบเจอคลิปนี้ คุณจะต้องเปิดเดทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ หรือคุณจะต้องออกไปบางสถานที่ ออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะ แต่ความรักแท้นิยามนะคะ ไม่ใช่แค่เราสองคน แต่เป็นเรื่องของครอบครัวของเราด้วย และก็เรื่องของสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องมองทุกสิ่งอย่างให้กว้างๆ บอกเลยว่านี่เป็นเสียงกระซิบจากความรักที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอค่ะ ช่วงเวลาแห่งความรักแท้เกิดขึ้นแล้ว และเป็นช่วงเวลาโรแมนติกด้วยจริงๆนะคะ คู่ที่แตกต่างกันเหลือเกิน แต่มีความลงตัว ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนเขาจะมาพบเจอคุณนะคะ เขาคนนี้ตรงสเปคของคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง ไม่ว่าจะเป็น คนที่ใช่ค่ะ ตรงสเปคตรงหัวใจนะคะ ความสูง หน้าตา คิ้ว จมูก ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่เป็นไปทางเดียวกัน มี ความคิดเห็นนะคะ มุมมองนะคะ มุมมองชีวิต หรือว่ามุมมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปทางเดียวกันนะคะ แต่ถึงแม้จะมีความขัดแย้งอะไร มันก็จะลงตัว เพราะว่ามันเป็นคำว่าคลิก เคมีเข้ากันและก็ศีลเสมอกันนะคะ เข้าใจเขาเข้าใจเขารู้เขารู้เรา และการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณด้วยที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ ความผูกพันนี้บอกเลยว่าหายากนะคะ แต่เมื่อเจอแล้ว เขาไม่ปล่อยคุณไปไหนแน่นอน นะคะ บอกเลยว่าเขาจะพยายามที่จะทำให้คุณและเขาได้อยู่ด้วยกัน ตราบจน ชั่วฟ้าดินสลายนะคะ คำนี้นะคะ แหมมันดูแบบ ดูเป็นไทยมากๆเลยนะคะ ความรัก ที่ทุกคนกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ ขออนุญาตมาฝั่งนี้ดีกว่านะคะ True Love รักแท้ที่กำลังเกิดขึ้น คุณจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆแค่ไหนนะคะ เพราะว่าความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง ความรักที่เรียนรู้ความสัมพันธ์การใช้ระยะเวลาและบนพื้นฐานความเป็นจริง ความรักที่แสดงออกความรู้สึก ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างกัน ช่วงเวลาที่จะต้องทำให้กันและกันสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างถึงกัน การที่ใครคนหนึ่งเข้ามาสะท้อนให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเอง ทำให้เรามีความสุขขึ้น ทำให้เราใจเย็นขึ้น ทำให้เราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เห็นมุมมองอย่างกว้างมากขึ้นในชีวิต นั่นคือคู่ชีวิตและสัญญาณชีวิตที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ คนคนนี้แตกต่างจากคนอื่นๆมากๆเลยค่ะ ขอพลังงานของความรักรักแท้ที่ไพ่ต้องการจะสื่อกับทุกๆคนค่ะ ว้าว Two of Cups ค่ะ สิ่งที่คุณมีในตัวตนของคุณนั้น คุณกำลังดึงดูดเขาคนนั้นเข้ามา ดึงดูดด้วยจิตวิญญาณ ดึงดูดด้วยความดี ดึงดูดด้วยพลังแห่งความเสน่หา พลังแห่ง ความเชื่อความศรัทธาของคนรัก ความเชื่อความศรัทธาของการรอคอยนะคะ การรอคอยที่ มันช่างมีความหมาย มันมีคุณค่ามากๆเหลือเกินนะคะ สุดท้ายไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ บนโลกใบนี้ เขาจะมาหาคุณ คุณกับเขาจะถูกดึงดูดให้มาพบเจอกัน ในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ความรัก รักแท้ทางจิตวิญญาณนะคะ หรือใช้จิตวิญญาณดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่เรามาพบเจอกัน timing แต่ละชีวิตแต่ละคู่ไม่เท่ากันนะคะ คุณอาจจะเจอเขาแล้วแต่คุณยังไม่ได้เหมือนกับว่ายังไม่ได้สมหวังหรือว่ายังไม่ได้เคียงข้างเคียงคู่ยังไม่ได้แต่งงานมั่นหมายนะคะ แต่คนที่เจอทีหลังคุณเขาอาจจะกำลังแต่งงานกำลังมั่นหมายสร้างครอบครัวกัน มันคนละคู่คนละอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของคามากรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือคู่ที่เป็นบุญบารมีและก็ศีลเสมอกัน เมื่อตอนนี้คุณกำลังทำความดี แล้วคุณเดินหน้านะคะ พบเจอทำดีสิ่งที่ดีผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นในสิ่งที่ดี แต่ถ้าในอดีตที่ผ่านมามันผ่านอะไรมาแล้วก็ตามนะคะ แล้ววันนี้เราเริ่มต้นที่จะพบเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ ศีลที่เสมอกันของจิตวิญญาณนะคะวุฒิคุณวุฒิวัยวุฒิทางจิตวิญญาณที่เท่าเทียมกัน ไม่มีที่จะทำร้ายกันให้เจ็บปวดและเสียใจและด้อยค่าหรือว่าตกต่ำ ไม่มีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณรู้สึกว่าทิ่มแทงหัวใจ จะมีที่จะส่งเสริมกันและกันนะคะ ส่งเสริมในทุกๆด้านด้วย แล้วก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนถึงกันและกัน ให้เปลี่ยนตัวเองเพื่อตัวเอง คุณก็จะสะท้อนความรักที่เป็นความรักของการรอคอยความรู้สึกรักแท้ให้เขา เขาจะสะท้อนความเป็นความมั่นคง หนักแน่นเข้มแข็ง ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเข้ามาหาคุณเช่นกัน เพราะนั้นนี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของความรักรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครที่ ต่างจากคุณนะคะ 1 นะคะ ทางไกล 2 ต่างชาติ 3 อายุที่ต่างกันนะคะ แต่ความต่างของคุณนั้นไม่ว่าจะต่างเรื่องอะไร แต่มันจะมีความเท่าเทียมกัน คลิกกัน ตกหลุมรักซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรก หัวใจของคุณและเขาจะรู้สึกว่าสบตากันแล้วมันรู้สึกมีแต่ความยิ้ม มีความสุข แล้วก็มีความสงบมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นคุณจะค่อยเรียนรู้กับเขา อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เขาเรียกว่าเป็น step ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไป แต่มันจะเป็น step by step นะคะ ต้องดูว่าคู่ที่คุณกำลังคุยเขาเป็นแบบไหนนะคะ มาดูอีกค่ะว่า ไพ่ต้องการจะบอกอะไร ไพ่ เด้งออกมา นี่คือ1เหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นโชคดีของคุณ และคุณก็เป็นโชคดีของเขามากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างเป็นคนโชคดีซึ่งกันและกัน เขาจะพูดกับคุณค่ะ ว่าคุณโชคดี และเขาโชคดี คือต่างคนต่างพูดคำนี้ด้วยกัน อาจจะพูดด้วยกันในช่วงที่คอมมิตเมนต์กันแล้ว หรือว่าช่วงที่กำลังเดทกันก็ได้ แต่คุณและเขาจะเป็นโชคดีของกันและกัน เป็นคู่บุญบารมีส่งเสริมกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความจริง ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่สิ่งที่มโนนะคะ จะเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ เขาจะเข้ามาเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตของคุณเลยทีเดียวอะค่ะ และก็ เขาคนนี้มาพร้อมกับ แหม เขาเรียกว่าบุญบารมีทั้งหน้าที่การงานการเงินของคุณสามารถ support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่ชีวิต เป็นหุ้นส่วนชีวิต สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้พิเศษมากๆ พิเศษตั้งแต่วันแรกเลยที่ได้พบเจอนะคะ และเขาไม่ได้มาแบบเล่นๆด้วย เขามาแบบจริงจังนะคะ มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจัง มองหาความสัมพันธ์แบบ แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เรามาดูอีกค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ คุณจะถูกมั่นหมาย คุณจะถูกเขาคนนี้ขอแต่งงานนะคะ King of Wands ค่ะ King of Wands ราชาไม้เท้า ผู้เท่เหลือเกิน ทรงสง่า มีบุคลิกภาพ มีความเป็นผู้นำ ภูมิฐาน บุคลิกภาพดี ดูเท่ ดูมีเสน่ห์ ดูเซ็กซี่นะคะ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง ทำงานเก่ง ขยันขันแข็ง ทำธุรกิจหน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรือความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา คือเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีไฟ มีพลัง เป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งใด เป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าทำ กล้าที่จะเรียนรู้ เป็นคนที่มีเป็นคนที่ motivate ตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีพลัง มีแรงบันดาลใจ เป็นคนที่โหมีไฟมากค่ะ ทำงานเก่งขยันขันแข็งนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว แต่งตัวดูดี มีไลฟ์สไตล์ทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่วิสัยทัศน์ไกลมองการไกลค่ะ คาดการอะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้นเลยนะคะ เก่งฉลาดมีความสามารถ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีมากๆเลยนะคะ และบอกด้วยว่าเซ็กซี่มากนะคะ มีความเซ็กซี่บุคลิกภาพดี มีความเป็นผู้นำ แต่มีความอีโก้ เชื่อมั่นในตัวเอง ดื้อ จริงจังนะคะ แล้วก็มีความใจร้อน อารมณ์ร้อนนะคะ ตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วทันใจได้ดีมากๆ เพราะว่าสัญชาตญาณในความเป็นผู้นำ สัญชาตญาณในความเป็นคนที่อ่านแล้วก็วิเคราะห์อะไรออกนะคะ และก็เป็นคนที่เก่งมากๆค่ะ เขาอาจจะทำงานหลายๆอย่างก็ได้ หรือว่าจะเป็นนักลงทุน เป็นนักธุรกิจ เป็นนักผู้นำ เป็นผู้บริหารนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน อย่างที่บอกค่ะ รู้จักทำงาน รู้จักเก็บเงินนะคะ เก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ ถึงจะอายุมาก แต่ก็ยังทันสมัยและดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้คู่บุญบารมีรักแท้ที่ส่งเสริมคุณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาจะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้รู้ด้วยนะคะ สะท้อนทุกอย่างเลยที่รู้สึกว่าอะไรที่ขาดอะไรที่เต็มแล้วต่างที่จะเป็นหยินหยางให้กันและกันนะคะ เรามาดูอีกค่ะ รักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน The Death ขอพลังงานไพ่อีกสักหนึ่งใบนะคะ ไพ่จะออกมาบอกว่ายังไงนะ กับความรักแท้ที่คุณกำลังได้เจอ The World ค่ะ คนคนนี้นะคะ จะมาเปลี่ยนโลกของคุณให้เป็นโลกใบใหม่ เขาจะมาสลัดความโสดของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เจอเขาคนนี้ผ่านการเดินทางทางไกล หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ นี่คือ The World การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเช่น ตัดอะไรเก่าๆ หรือว่า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่นะคะ ย้ายที่ทำงาน หรือว่าเปลี่ยนงานอะไรบางสิ่งอย่างที่คุณเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต คุณจะได้พบเจอกับเขานะคะ เช่นอาจจะได้ออกไปเดินทางที่ไหนสักที่หนึ่ง ได้มีการโยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต หรือว่าได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้เปลี่ยนประเภทงานนะคะ หรือว่าการที่คุณได้ทำงานอิสระหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นการที่ตัดอะไรเก่าๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ จะทำให้คุณได้พบเจอกับเขา และเวลาที่คุณโสดแบบเติมเต็มอะค่ะ โสดแบบ complete ตัวเองมากๆเลยนะคะ และนั่นแหละคุณจะได้พบเจอกับเขาค่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขการเฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และคุณจะได้พบเจอกับเขา เพราะเขาคนนี้มาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เตรียมรับสิ่งที่ ไม่คาดคิดได้เลยค่ะ เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่แตกต่าง เป็นโลก ใบใหม่ที่แตกต่างจากโลกใบเก่าๆที่คุณได้พบเจอมาแน่นอน เพราะว่าเป็นพลังงานรักแท้ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เขาสามารถปกป้องและดูแลคุณได้ เขาสามารถเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ที่จะ แสดงให้คุณได้รู้ว่าเขา รักคุณดูแลคุณได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตที่ผ่านมา หรือว่าคุณกำลังที่จะได้พบเจออะไรที่ผ่านมานะคะ เขาจะไม่ทำสิ่งนั้นให้ตอกย้ำบาดแผลในใจของคุณ เขาจะมาส่งเสริมคุณค่ะนะคะ ตัวตนของเขาบอกเลยว่ามีความสง่างามมากๆเลยนะคะ ที่บอกไปนะคะ อาจจะชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า หรือว่าเป็นผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่าแต่งตัวดีมีเสน่ห์ตามกาลเทศะของเขานั่นเองนะคะ เป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงมากๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังในชีวิตมากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์อบอุ่น เป็นสุภาพบุรุษที่เป็นสุภาพสตรีที่ถ้าได้แต่งงานสร้างครอบครัวแล้วอะค่ะ ดูแลคนรักครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ เขาอาจจะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ที่เข้ามาหาคุณ หรือเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ หรือว่าเป็นคนที่เดินทาง ไปทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ หรือว่าเขาเป็นคนที่ทำงานอิสระก็ได้นะคะ มีธุรกิจมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ สั่งการทางออนไลน์อีเมลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นคนที่แบบ คือเขาเก่งมากๆค่ะ เก่งและมีความสามารถมากๆนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงวัยที่ทำงานหรือวัยไล่เลี่ยกันกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำธุรกิจเดินเขาเรียกว่าทำธุรกิจสร้างงานสร้างเงินตัวเองได้เก่งมากๆนะ คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ จับอะไรก็รู้สึกว่าโหมันเป็นไฟเป็นพลังนะคะ เขาขั้นอาจจะถึงขั้นกับบ้างานและจริงจังกับงานเกี่ยวกับธุรกิจมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเติบโตแล้วมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ถ้าอายุมากกว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะคะ นี่คือ พลังงานนะคะ รักแท้ที่ทุกคนจะได้พบเจอ นะคะ ไพ่สวยงามมากๆค่ะ สวยงามมากๆที่สุดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดู Talking Heaven นะคะ อยากจะบอกอะไรกับพลังงานรักแท้ ที่ทุกๆคนกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ Tears clean the soul นะคะ ไม่มีอีกแล้วน้ำตาค่ะนะคะ ไม่มีอีกแล้ว มันจะมีแต่ความโรแมนติก ความรัก ความผูกพันที่รอคอยนะคะ Believe in yourself นะคะ เชื่อในตัวเองค่ะ เชื่อในพลังแห่งความรักที่เรามีนะคะ ว่าคุณกำลังพบเจอสิ่งที่ดีกว่ากับความรักที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ จำเขาไว้นะคะ ในแบบที่เขา ช่วงเวลาที่คุณและเขามีความสุขกัน เชื่อว่าคนคนนี้คุณเคยเจอเขามาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมานะคะ หรือว่าบางท่านเจอเขาแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่รู้สึกว่า ห่างกันไปหรือว่าอยู่ไกลกันกำลังเรียนรู้ความสัมพันธ์กัน จำในช่วงเวลาที่ดี แน่นอนค่ะ ความรักความสัมพันธ์รักแท้ต้องมีทะเลาะกัน ต้องมีไม่เข้าใจกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็คือโซเมทของกันและกันนะคะ เนื้อคู่ของกันและกัน เนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คนที่ใช่ยังไงก็จะอยู่กับคุณ คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณ และเราจะต้องตัดจบด้วยนะคะ อย่าให้อะไรเก่าๆ ความเสียใจเก่าๆมาวนเวียนนะคะ เราเริ่มต้นใหม่กับคนที่ เราและเขาต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน นั่นคือสิ่งที่พิเศษและก็สวยงามมากๆนะคะ ไม่อยากบดบังไพ่เลยนะคะ เพราะไพ่สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของทุกๆคนที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอค่ะ กับความรักความผูกพันที่คุ้มค่า กับการรอคอยนะคะ ของความรัก ที่เป็นรักแท้รักนิรันดร์ของคุณและเขานั่นเองนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้ารู้สึกว่าจะต้องทำอะไร สัญชาตญาณคุณอยากให้ไปไหน เริ่มต้นหรือว่าทำอะไร เปลี่ยนแปลงอะไร เริ่มทำเลย เพราะนั่นคือการ release อะไรเก่าๆออกไป แล้วก็พบสิ่งใหม่ๆ ค้นหาสิ่งใหม่ๆ อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ ด้านหลัง เขาคนนี้เป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสุนัขก็ได้ เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นคนเป็นที่รักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีชอบทำบุญทำทานนะคะ เป็นคนที่อบอุ่น friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณต้องได้พบเจอกับความรักที่ดีแล้วก็รักแท้ บอกเลยว่าบางท่านพบเจอแล้วกำลังเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ตื่นรู้หรือว่าการเรียนรู้ความสัมพันธ์กัน เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของ Soul Connection นะคะ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ แต่บางท่านยังไม่เจอค่ะ คุณจะได้พบเจอแน่นอน เพราะทุกคนกำลังเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะ เมื่อคุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว คุณได้ออกเดทหรือว่าคุณได้กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต หรือว่าคุณกำลังออกเดทหรือว่าคุยกับอะไรกับใครนะคะ ใครที่เขา เขาชอบเราเขาจะพยายามออกเดทกับเรา พยายามนัดเดทเรา แล้วก็พยายามทำให้เชื่อว่าเขาคือคนจริงๆนะคะ แล้วก็ใครที่เล่นออนไลน์นะคะ หรือว่ากำลังคุยกับใครออฟไลน์และออนไลน์มีคนไม่ดีนะคะ มิจฉาชีพเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน เพราะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ และ คนที่ไม่ดีหรือว่าคนหลอกลวงยังไงก็จะต้องแบบ ใช้เวลากับเราไม่นานนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะต้อง ดูอะไรหลายๆอย่างด้วย เพราะนั้นก็ ให้ระวัง ไว้แต่รักแท้อยู่บนโลกออนไลน์มีจริงค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างที่ใจต้องการนะคะไพ่สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเจอคนนั้นได้แต่งงานสุขสมหวังเร็วๆ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ